กับแม่มาแล้วลูก พ่อกับแม่มาแล้วครับ อืม ถึงให้หนูสงบแล้วพ่อกับแม่มาแล้วลูก ก็เสียงก็น้อยลงเยอะนะ ที่รักเรียกลูกหน่อย
มันนี่ครับ
ลูบลูกหน่อย
โอ้ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะครับแม่อยู่นี่นะ เนาะแม่อยู่นี่ลูก แม่อยู่นี่ครับมากินข้าวมา กินข้าวกับแม่นะ เป็นอะไรลูก มากินข้าวกับแม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาทิตย์ส่องแสงมา แห่งไฟลับตา มันอยู่ใต้บนฟ้าหันหลังมาทำตานึกว่า เมฆลงมาตัวนั้น ฉันนั้นมาส่องแสงลูกว่า
พยายามอยู่ใต้ออกซิเจน เออ
มันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงมา แห่งไฟลับตา มันอยู่ใต้บนฟ้า หันหลังมาทำตานึกว่า
ต่ำโลหิตจาง โดยปกติถ้าดีสุดณปัจจุบันเนี่ยคือต้องการถ่ายเลือด คราวนี้ถ้าถ่ายเลือดเนี่ยอาจจะต้องหา สายพันธุ์เดียวกัน คือสายพันธุ์อื่นเนี่ยมัน มีความเสี่ยงแล้วกัน
อืม
จะเอากระรอกมาก็ได้ แต่ความเสี่ยงจะสูงหน่อย แต่ถามว่าถ้าจำเป็นต้องทำก็อาจจะต้องทำนะเพราะตอนนี้โลหิตจางค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะโลหิตจางค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งเกล็ดเลือดที่ต่ำด้วยเนี่ยมันน่าจะมาจากการที่เวลาเลือดมันไหล เกล็ดเลือดทำงาน
ค่ะ
แล้วพอเลือดไหลอีกเกล็ดเลือดก็ทำงานต่อ คือเกล็ดเลือดมันทำงานจนตอนนี้เกล็ดเลือดไม่มีละ ร่างกายเกล็ดเลือดมันน้อยมากแล้วมันน้อยมาก ซึ่งพวกนี้มันต้องรอระยะเวลาสร้างจากไขกระดูกขึ้นมาใหม่ นะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยวันนี้ที่ทำให้เนี่ยคือยาบำรุงเลือดผมให้เพิ่มตั้งแต่วันก่อนนู้นละ วันนี้ทำให้คือให้ตัวเขาเรียก ฮอร์โมน กระตุ้นการสร้างเกล็ดเลือดกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง เพิ่มเข้าไปแล้วก็ฉีดยาบำรุงเลือดเพิ่มเข้าไปอีก นะฮะ
อืม
คือตอนนี้ปัญหาคือพอเกล็ดเลือดไม่มีเลือดมันนิดเดียวก็ออกเลือดนิดเดียวก็ออกนะฮะ
แล้วแผลนั้นมันถ้ามันจะปิดได้ไงออกก็ต้องเกล็ดเลือด
เกล็ดเลือด เกล็ดเลือด
อืม
ซึ่งมันแปลกเพราะว่า3 วันแรกดูดีเลยแล้วอยู่ๆที่บอกว่ามีเลือดไหลออกมาทีเดียวปุ๊บแล้วมันก็เลยออกมาแบบเยอะมากผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมัน
ใช่
แปลกเพราะปกติ อย่างเงี้ยจะเจอแค่วันสองวันแรกแรกๆเท่านั้นเลยไม่มาเจอแบบหลังเข้าใจว่าเป็นอ่อนแรงจากเลือดจางผมทราบอยู่แล้วว่าอ่อนแรงแต่ว่าไม่นึกว่าจะต่ำขนาดนี้
อ๋อคือต่ำมากเลย
อืม เพราะว่าเราก็ให้ยาบำรุงเลือดไปอยู่แล้วไงคือรู้ว่ามันไม่มีเลือดจางหรอกเพราะดูจากสีเลือดหรือสีอะไรเงี้ย สีมันออกมาแบบไม่ค่อยมีเลือดมากอ่ะแต่ว่ามันมีน้ำอันนี้มันเป็นเลือดที่มันซึมๆเนี่ยแหละ ก็เลยให้ยาบำรุงเลือดไปแล้ว นะ
อันนี้เราให้ด้วยการกินใช่ไหมคะ
ตอนนี้ให้ด้วยกันเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมให้ไปให้ด้วยการกินแต่วันเนี้ยผมให้เขาเพิ่มฉีดกับ
แล้วตอนนี้ต้องเป็นฉีด
ฮอร์โมนเป็นแบบฉีดแหละทั้งสองอย่างเลย
แล้วจริงๆไอ้ตัวเข้าเครื่อง HBOT เนี่ยคือมันช่วยไหมคะ
ช่วยครับ
เพราะว่าเวลาน้องเข้ามันเหมือนเขาไม่สบายตัว
ถ้าปัญหาเรื่อง ไม่สบายฮะ
เขาจะอึ้ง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 แล้วก็จะ
น่าจะเป็นที่เขามีเลือดออกเขาก็จะฮึ
แล้วก็เลือดก็จะออกแล้วก็
ฮึ วันนี้พอตอนเข้าก็เลือดสดก็ไหลออกมาเพิ่ม
เขาก็จะ ปรับหน้าแล้วคือเขาก็จะอึ้งอึ้งตลอดมากกว่าตอนที่อยู่ในตู้ก็เลยไม่รู้จริงๆแล้วถ้าเขาเข้า
อืม เหรอฮะเออ
แต่เขาว่าไม่เกี่ยวหรอก
เครื่องมันต้องรู้สึกว่ารู้สึกดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอาจจะลองสังเกตดูอีกทีก็ได้ครับถ้า คือบางทีเนี่ยมันบางตัวอาจจะไม่ชอบเป็นไปได้เพราะว่าความดันข้างในเนี่ยบรรยากาศมันจะสูงกว่าอาจจะรู้สึกไม่สบายตัว
อืม
เป็นไปได้แต่ถ้ารู้สึกไม่สบายตัวเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าก็ได้
อืม อืม
อันนี้ไม่ต้องเข้าก็ได้
คือเราจะไม่เราจะถามคุณหมอไงว่าจริงๆมันต้องเป็นยังไง
แต่ก็เห็นผล
คือถ้าเข้าได้จะดี
อืม
อ๋อ
เพราะหนึ่งก็คือเวลามีปัญหาเรื่องโลหิตจางเนี่ยยิ่งได้ออกซิเจนเข้มข้นเนี่ยจะยิ่งดี แต่ถ้าบางทีมันก็ต้องเวทกันเนาะถ้าเข้าแล้วเขาตื่นเต้นมากอย่างที่บอกว่าตื่นเต้นแบบ
ค่ะ
ถ้าเลือดออกแบบตื่นเต้นแล้วเลือดไหลผมว่าอันนั้นอาจจะยังไม่เข้าดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เขาโลหิตจางมากผมก็
ใช่ เพราะเลือดไหลไง อืม
ถ้ามันเข้าไปแล้วตื่นเต้นแล้วเลือดไหลออกมาเยอะเนี่ยผมว่ามันก็อันตราย
เพราะอยู่ในนั้นก็ยังพอซึมๆให้เห็นนิดหน่อยอันนี้คือไหลแบบอย่างนี้
นิดหน่อย ใช่ หรือไม่งั้นก็อาจจะต้องดูคือเข้าเวลาน้อยลง
อืม
เข้าเวลาสั้นลงอะไรเงี้ยเป็นไปได้อาจจะแบบทุกทีมันชั่วโมงกว่าอาจจะ
อืม ค่ะ
อ่า
เหลือสักเพราะว่าตอนแรกน้องตั้งไว้40 นาที
อ๋อต้อง
คือออกซิเจนเนี่ยคือถ้าเลือดจางเนี่ยอยู่ในออกซิเจนเนี่ยสบาย
ใช่ไหม
ดี
ที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเลือดมันเลี้ยงเอาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆร่างกายแบบ พอเลือดมันน้อยมันไปเลี้ยงน้อยลงไงมันก็จะอ่อนเพลีย
อืม
อ่อนเพลียได้ง่าย
ถ้าเข้าก็ดี
เดี๋ยวประเมินเดี๋ยวอาจจะลด
มาสังเกตอาการอีกทีหนึ่ง
ระยะเวลาสั้นลงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้คือถ้า
ค่ะ
แล้ว
นานไปถ้าไม่สบายตัว
สมมุติถ้าตัดช้อยถ่ายเลือดไอ้ที่ฉีดเข้ากระดูกสันหลังเพื่อให้เขาสร้างอะฮะใช่ไหมฮะตอนนี้
ไม่ฉีดเข้าสันหลังอะ
อ๋ออ๋อฉีด
ฉีดเข้าใต้ผิวหนังธรรมดาแต่ว่า
อ๋ออ๋อไปกระตุ้นไขสันหลัง
มันจะไปกระตุ้นพวกไขกระดูกให้มันมีการสร้างเม็ดเลือด
อันนั้นมันถ่ายเลือด
อ่าอ่าแต่ว่าตัวนี้เท่ากับว่าถ้าเราไม่ถ่ายเลือดก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ
ใช่เป็นวิธีเดียวแหละ
อืม
ซึ่งมันนานเหรอครับหรือว่ายังไงนานได้ผลหรือว่า
โดยปกติใช่ไหมครับ
ครับ
โดยปกติเนี่ย ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเออ
หมายถึงต้องทำทุกวัน
ซึ่งมันจะค่อยๆขึ้น ไม่
ฉีดทุกวัน
อาทิตย์ละครั้ง
อ๋ออาทิตย์ละครั้ง
ไอ้พวกนี้เป็นอาทิตย์ละครั้ง มันจะมีฉีดแบบวันเว้นวันกับฉีดอาทิตย์ละครั้ง นะครับ
อืม
อ่
อ้าว
ซึ่งผลไม่ได้ต่างกันมาก
า
อ๋อ
คือยามาคนละตัว
โอเค
ยามาคนละชนิดกันคือพวกนี้เวลาฉีดนานๆมันจะมีการดื้อยา
อืม
คือถ้าฉีดตัวนี้ปุ๊บแล้วมันไม่ขึ้นก็ต้องสวิตช์ไปใช้เป็นแบบวันเว้นวัน
อ๋อ
ซึ่งวันเว้นวันเนี่ยโดยส่วนตัวผมจะเลือกเป็น choice หลังเพราะว่ามันนอกจากบังคับต้องฉีดต้องเจ็บหลายครั้งอะอาทิตย์ละครั้งผมว่า
อืม
ลดการจับบังคับลดการบังคับมันอะไรเงี้ยอาทิตย์ละครั้งดีกว่า
อืมเท่ากับว่าตอนนี้เขาก็
นะ
เขาก็จะต้อง
คง
admit ไป7 วัน
ดูตามอาการครับดูตามอาการดูตามอาการนะครับเพราะว่า คือมันตอบยากอะเรื่องโลหิตจางมันตอบยากแต่โดยปกติถ้าไม่ได้มีอะไร หมายถึงว่า ไตเตยอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยมันก็จะสร้างเม็ดเลือดแดงได้อยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ที่ตรวจไตก็ปกติอยู่
คือตอนนี้เลือดเนี่ย น่าจะ ไม่พอสำหรับการตรวจไตเพราะว่าเลือดมันจางมากเนาะ
อ๋อ
เลยต้องเลือกว่าจะตรวจอะไร
อ๋อ
ซึ่ง
อืม
ผมว่าอันนี้มันสำคัญกว่าก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราไม่ทราบข้อมูลเราถ้าเลือดมันจางดึงออกไปเยอะมากเกินไปมันก็จะ
ค่ะ ยิ่งจาง
ใช่
อืม
ก็เลยต้องเลือกนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือเรื่องเลือดออกก็ ยาหยุดเลือดหรืออะไรพวกนี้ไป
ให้หมดแล้ว ให้ทุกอย่างเลยครับ
งงเลยว่า3 วันแล้วมันก็ยังไหลอีกก็แสดงว่าโอ้มันไม่มีเกล็ดเลือดอย่างนั้น
ครับ
คุณหมอคุณหมอประเมินยังไงคะว่าเขาจะรอดไหมหรือไม่แน่ใจ
ทำใจกันแล้ว
ผมว่าถ้าถามผมว่าถ้า คือตอนนี้มันมีถ้าจะมีโอกาสที่จะทรุดลงเนี่ยมันจะคือถ้ามันเสียเลือดน้อยลงไปอีกน้อยลงไปอีกน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ย อันนี้จะไม่ไหว
อืม
คือสภาพเขามันไม่ได้แย่
แต่เราเจอสาเหตุแล้วไงตอนนี้มัน
สภาพทุกอย่างอะดูโอเคแต่อันเดียวที่เรามันอยู่นอกเหนือการ control ก็คือ เลือดไม่หยุดไหลจากเกล็ดเลือดต่ำคราวนี้ผมมาต้องการเกล็ดเลือดให้เขา
อืม
ซึ่งการที่จะได้เกล็ดเลือดเพื่อช่วยลดที่ช่วยหยุดเลือดเลยเนี่ยมันต้องหาคนบริจาคเลือด
มันต้องหาเรื่อง
ให้เขา อันนี้คือถ้าได้เกล็ดเลือดจากคนบริจาคนะผมว่า
เร็วเลย
ดีเลยเลือดมันจะหยุดแล้วก็
แล้วส่วนใหญ่ของอย่างนี้เขามีคนบริจาคเลยเหรอครับ
กระฉับกระเฉง
หรือมันไปหาในธนาคารเลือดหรืออะไร
มันมีสอง choice ครับ
อืม
อันดับแรกคือเดี๋ยวจะลองผมอาจจะลองโพสต์บริจาครับให้เขาช่วย ประกาศว่ามีใครมีกระ จอนมาบริจาคเลือดอะไรผมช่วยประกาศทาง
อืม อืม
Facebook โรงพยาบาลให้ อันที่สองคือ อันนี้มันก็คืออาจจะต้องหากระจ้อน จาก ที่เขาขายจตุจักรหรืออะไรเงี้ยคือถ้ามันสมมติมันมีไซส์ใหญ่หน่อยอ่ะผมก็บริจาคเลือดเสร็จปุ๊บผมให้น้ำเกลือเสร็จปุ๊บพวกนี้ก็ปล่อยได้เลย คือเราเก็บเลือดเขามาเนี่ยมันเหมือนคนบริจาคเลือดอะเราไม่ได้เก็บจนอันตรายเราเก็บแค่
อ๋อ
คือมัน10%น้ำหนัก เขาเรียกว่า1กิโลเนี่ยโดยปกติถ้าเป็น1กิโลเนี่ยเราจะขอเลือด10ซีซี ถ้า 100กรัม100กรัมของเขา2-3ขีดเนี่ย3ขีดเนี่ยผมก็จะขอเลือดแค่3ซีซี
อืม
พอเจาะเสร็จปุ๊บผมก็ปล่อยก็คือเหมือนซื้อมาปล่อยนั่นแหละแต่ขอเลือดก่อนก่อนปล่อย
อ๋อ
อันเนี้ยคือทำได้ถ้ามี
อืม
ไม่ไม่
ถ้ามีเนี่ยมันก็จะง่ายง่ายเลยแหละ
เดี๋ยวลองถาม
มันคือตรงนี้เลยคือแปลกมากเพราะว่า ปกติผมไม่เคยเอาจริงๆผมไม่เคยเจอแบบ ถอนฟันแล้วเจอเลือด หลังจากทำไปแล้ว3 วันเพิ่งมีอาการเนี่ยแปลกเพราะว่าถ้ามันเป็นตั้งแต่วันแรกเนี่ยจะไม่แปลกใจ แต่นี่มันคือหลังจากที่เราทำได้3 วันอะเพราะวันที่3เนี่ย วันที่2เนี่ยเริ่มดูโอเคแล้วไม่มีอะไร
อืม
ถูกไหมฮะวันที่3ก็ดูดีจน เลือดไหล อันนี้คือเลยแปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่เลือดตอนนี้ที่ไหลก็เป็นจากในโพรงจมูกเขานั่นแหละอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ครับ
คุณหมอส่องดูที่ปากเขาแล้วก็แผลปกติเหรอคะ
แผลโดยรวมมันมีเพลียนิดนึงแต่ว่าผมว่าโอเคอยู่อันเนี้ยไม่ได้มีอะไรมันจะเป็นสะเก็ดเดี๋ยวพวกนี้มันหลุดออกไปเอง ไม่เป็นไรอันเนี้ยผมว่า
ค่ะ อันนี้สรุปคุณหมอเย็บหรือว่าเป็นละลายใช่ไหมไหมละลาย
เย็บ เป็นเย็บไหมละลายครับ
อ๋อเพราะ คุณหมอคนอื่นก็บอกต้องนัดตัดไหมอยู่ก็เลยงงว่าสรุปยังไง
คือโดยปกติโดยปกติอะพวกเนี้ย มันเป็นไหมละลายซึ่งมันละลายเองได้นะครับคราวนี้โดยปกติถ้าจะตัดเนี่ย7
ค่ะ
วันตัดไหมได้
อ๋อ
หรือจะปล่อยให้ละลายอาจจะนาน
อ๋อ
มันก็คือเขาน่าจะกังวลว่าถ้ากลับไปแล้วแบบ
อ๋อ
อ๋อ
วางยาทำไม่ได้ตัดเดี๋ยวมันลำบากก็เลยจะนัดตัดไหมให้แต่โดยปกติอะ ถ้าส่วนตัวผมอะถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็จะนัดวางยาเช็คช่องปากถ้าวางยาปุ๊บผมตัดไหมให้เลย
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่า condition ไม่พร้อมพวกนี้ละลายได้ไม่ต้องตัดก็ได้แต่มันอาจจะใช้เวลาสอง3
อ๋อ
อาทิตย์เดือนหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ยมันจะนานหน่อยเท่านั้นเอง นะฮะ
ค่ะก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว
แต่พวกนี้มันไหมละลายมันเหมือนเราผ่าตัดฟันอะ
ค่ะ
คุณหมอเย็บมันก็มีไหมเนาะแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดของมันเองคืออยู่ในช่องปากมันหลุดเร็วกว่า ไม่อันตราย
ค่ะ ก็ต้องทำแปลนนี้ไปก่อน
ใช่เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยเท่ากับว่าเขาได้ทั้งน้ำเกลือได้ทั้งบำรุงเลือดเข้าไปทุกวันผมว่ามันก็อยู่ได้เพื่อรอสร้างเกล็ดเลือดถูกไหมครับ
ครับ อันนี้คือต้องรอดูว่า กระบวนการสร้างกับการเสียเลือดเนี่ยมันทันกันไหมคือถ้ามันสร้างมากกว่าเสียเนี่ยโอเคแต่ถ้ามันเสียแล้วมันสร้างไม่ทันมันจะลดลงทุกวันทุกวันทุกวันจนสุดท้ายมันจะไม่ไหว
อ๋อ แล้วมันจะออกจากอะไรตลอดเหรอฮะมันก็แบบนี้ใช่ไหมที่มัน
คือเนื่องจากว่าเส้นเลือดฝอยเนี่ยเวลามันมีเส้นเลือดฝอยเวลามันเสียเลือดเนาะหรือเลือดกำเดาแตกเนี่ย เกล็ดเลือดมันจะเข้าไปอุดเลย
อืม
เพื่อไม่ให้มันไหลคราวนี้ถ้ามันแบบมีการกระทบกระแทกนิดนึง
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เส้นเลือดฝอยมัน เปราะมันแตกอ่ะ คราวนี้เลือดมันไม่หยุดไง เพราะมันไม่มีเกล็ดเลือดไปทำงาน อืม
เพราะว่าก็กังวลมากเลยคือกลัวว่าเขาจะไปโดยที่ไม่ได้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็แบบ กำลังคิดอยู่ว่า คือจะเอากลับไหมถ้าคือยังไง
เออไปตายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
คือกลัวมากเลยเพราะว่าวันนี้เขา
อืม
ไม่มีแรงจริงๆ
อืม
คือวันนี้ดูซึมลงใช่คือวันนี้เพราะเมื่อวานยังดูไม่ซึมมากนะแต่วันนี้ดูซึมลงอันนี้เมื่อวานผมเห็นแล้วว่า
ใช่ใช่วันนี้แย่มากมาก ใช่ค่ะ คือไม่ผงกหัวเลยไม่อะไรไม่อะไรเลยใช่ค่ะ
คือมันเพลียมากครับ มันเพลียมากแต่ตอนนี้คือที่เราทำให้ก็คือ กลูโคสน้ำตาลไม่ได้ต่ำ คือไม่ได้ขาดอาหาร ทุกอย่างดูโอเคกลูโคสไม่ได้ต่ำมันซึมจากภาวะโลหิตจางอย่างเดียว
อืม
อืม
อันนี้เราประเมินดูก็ได้ครับถ้าพรุ่งนี้ดูแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยต้องมานั่งคุยกันว่าจะเอาขนาดไหนเพราะบางทีเนี่ย ถ้าเขาไม่เครียดไม่อะไรอยู่นิ่งๆแล้วเลือดมันไม่ไหลแล้วยังไงผมฉีดฮอร์โมนไปแล้วอาทิตย์หนึ่งมันควรต้องขึ้น แต่มันจะขึ้นไม่ได้แบบปกติอ่ะมันใช้เวลา2-3 อาทิตย์อ่ะกว่าจะกลับมาเป็นปกติอะ ถ้ามันไม่ได้มีการเสียเพิ่มนะ3 อาทิตย์ผมว่ากลับมาเป็นปกติ
อืม
อืม
แต่ก็อ๋อต้องเอามาฉีดทุกอาทิตย์ต่ออยู่ดี
มันต้องฉีดทุกอาทิตย์ครับ
อืม พวกนี้ต้องฉีดเข้าเส้นหรือว่าฉีด
ใต้ผิวหนังครับเข้ากล้ามก็ใต้ผิวหนัง
เพราะฉะนั้นอย่างคลินิกที่อื่นก็มี
ก็มีแต่ว่ายาตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มี
อ่า อ๋อ
ก็ใช้เป็นตัวฉีดวันเว้นวันได้ไอ้วันเว้นวันผมว่าทุกที่น่าจะมี ไอ้ที่ฉีดอาทิตย์ละครั้งเนี่ยมันเป็นยาที่หาค่อนข้างยากนิดนึง
อ๋อ เพราะถ้าพวกวันวันแต่ว่าไม่ต้องเข้าเส้นมันก็ยังง่ายถ้าเข้ากล้ามเนื้อก็หมายความว่าถ้ามันดูดีแล้วเราจะเอากลับ
ใช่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  ใช่
พอครบวันเราก็ไปหาคลินิกที่เขาฉีด
เป็นวันเว้นวันผมอาจจะมีเขียนตัวยาซึ่งผมว่าตัวนี้ไม่ยาก
อืม
ตัวยาตัวนี้ผมว่าโรงพยาบาลไหนก็มี
แล้วต้อง3 อาทิตย์คือเราก็ต้อง
<coughs> เพราะมันไม่ใช่
plan กันใหม่อะค่ะ
คือ
คุณหมอกะให้เขา admit ไปเลยไหม3 อาทิตย์หรือว่าอาทิตย์หนึ่ง
ไม่คือถ้าสมมติว่าเริ่มดีขึ้นเนี่ยถ้าเริ่มดีขึ้นเนี่ยกลับบ้านเราก็ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
อืม
ได้
อืม
แล้วให้เขามาอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือฉีดแถวบ้านถ้าสมมติว่ามันพ้นวิกฤตเอางี้แล้วกันถ้าพ้นวิกฤตไปเนี่ยฉีดยาแถวบ้านได้เลยนะ
อืม
แล้วผมอาจจะนัดแบบ เดือนหนึ่งก็ได้กลับมาเจอผมมา
อืม
follow up แล้วทำนู่นทำนี่ แต่ต้องขอพ้นวิกฤตนิดนึงก่อนคือเลือดไม่หยุดเลือดหยุดไหลก่อน
อืม
ค่ะ
อันนี้คือขอแค่ตรงนี้ก่อน
อ๋อ
เพราะตอนนี้พอเลือดไม่หยุดเนี่ยผมกังวลว่า ถ้าไม่ทำอะไรไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรปุ๊บมันจะยิ่งแย่
แต่เลือดฉีดเป็นเกล็ดเลือด
ก็คือให้ยาทุกอย่างที่สามารถให้ได้นะฮะ แล้วก็ถ้า มันมีเส้นเลือดอยู่เนี่ยผมสามารถฉีดยาห้ามเลือดเข้าเส้นเลือดได้ด้วย
อืม
มันน่าจะดีกว่าใช่ไหม
มันน่าจะดีกว่ากินใช่
แล้วยาห้ามเลือดมันก็คือไปเพิ่มเกล็ดเลือดไหมครับหรือไม่มันแค่ชั่วคราว
ไม่ครับ มันทำให้เกล็ดเลือด active มากขึ้นคือเกล็ดเลือดน้อยลงแต่ว่า active ดีกว่า
อ๋อ
มันไม่ได้ไป
แต่ขนาดกินมันก็ยัง ไหลซึมอยู่
กินมันสู้ไม่ฉีดไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าแต่ตอนนี้ก็เป็นฉีดแล้วไงเปลี่ยนเป็นฉีดแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่ผม คาเส้นไว้เพราะผมกังวลนี่แหละผมก็เลยแบบไม่อยากเอาออกแต่ว่า เขาแบบมีแรงเขาก็แบบใส่ collar เขาก็
แต่เดี๋ยวช่วงมีแรงก็น่าจะกะยาดีกว่า
ขอให้มีแรง ไม่เป็นไรเลยขอให้เขามีแรงเอาเส้นเลือดออกได้ ผมว่าโอเคเนี่ยถ้าเขามีแรงขึ้น
ได้ค่ะ
ก็อยากให้หายครับอะไรก็ได้ได้หมดเลยครับคุณหมอ
อืม
ครับ ไม่จตุจักรเนี่ย
มันต้องดูที่อายุด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะคือ
แค่สองแค่น้ำหนักได้
เอาน้ำหนัก
ใช่
อ๋อไม่เพราะเวลาเอาเลือดมาเดี๋ยวคุณหมอเขาดูเองแหละว่าเกล็ดเลือดมันได้ไหมแค่นั้นเอง
อ๋อ
คือไม่ก็มีตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือสนามหลวง2ใกล้ๆเนี่ย
แค่น้ำหนักได้ อ้าวแล้วพวกอย่างนี้มามันต้องมาตรวจร่างตรวจเลือดก่อนไหม
ก็เดี๋ยวมา
ก็
คะ
ผมมาตรวจเลือดให้อยู่
ทางนี้ก็จะมี
อ๋อ
แล้วไม่เป็นไรคือขอ
นึกว่าใช้เลย
ให้มีมาเนี่ยขอแบบให้มีไซส์มาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมจะที่ผมจัดการให้ไม่ต้องกังวลวอร์ดก่อนว่ามีไหม
เพราะว่าถ้าจะรอ7 วันเพราะว่าใน7 วันเนี้ยหาทั้งประกาศทั้งอะไรน่าจะได้เหมือนกันนะ
ต้องลองดูครับผมเดี๋ยวผม
ก็ลองทุกทาง
ลองผมช่วยประกาศเพิ่มให้
ก็ลองทุกทาง
ครับ
แต่จะมันจะแค่ใช้แค่ครั้งเดียวเหรอคะ ครั้งเดียวได้ผลเลยเหรอคะไม่ต้องใช้หลายๆ
ก็คืออย่างน้อยขอถ่ายครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ดูอาการ
หมายถึงเกล็ดเลือด
เพราะว่าการถ่ายทุกครั้งเนี่ยมีความเสี่ยงต้องแจ้งอย่างนี้เนาะ
เออนั่นเลยจริงครับ
การถ่ายเลือดทุกครั้งมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
เสี่ยงยังไงคะ
ครั้งถ่ายครั้งแรกเนี่ยความเสี่ยงไม่สูงมากถ้าถ่ายครั้งที่สองครั้งที่สามความเสี่ยงมันจะสูงขึ้นอาจจะมีโอกาสเกิด reaction เกิดการแพ้เลือด
อืม
เข้ากันไม่ได้
เข้ากันไม่ได้แพ้เลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือต้องตรวจกรุ๊ปเลือดเขาอย่างนี้เหรอคะ
พวกนี้ไม่มีกรุ๊ปเลือดครับ
อ๋อ
ไม่เหมือนคนครับ จะยากกว่า
หนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิม
เออ คือเสี่ยงสูงสิถ้างั้น
มันก็ไม่ได้สูงไม่ได้สูงมากนะเราก็มีถ่ายเลือดประจำที่เนี่ยถ่ายเลือดบ่อย
เหรอคะ
ถ่ายเลือดในกระต่ายในสัตว์อื่นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ลองหาดูก่อนเดี๋ยวผมลองประกาศให้
ได้ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
ก็ตามนั้นก็ได้
อืม อย่างน้อยน้องก็ยังอยู่ไปเพราะว่ามีน้ำเกลือใช่ไหมตอนนี้
อืม
กับมียา
คือมันได้น้ำเกลือส่วนหนึ่งเนาะมันก็จะช่วยให้มีแรงขึ้นแต่ก็ต้องแจ้งว่า มันก็ คือถ้ามันมีการสูญเสียเลือดออกไปอะยังไงเม็ดเลือดแดงมันจะค่อยๆ drop ลงอะ
อืมอืม
คือมัน drop มากกว่านี้อีกผมว่ามันก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะวิกฤตละคือตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง
อืม
วิกฤตในระดับหนึ่งแล้วนะคือค่อนข้างอันตรายมากแล้ว
อืมเพราะว่ามันต่ำลงมา
อย่างนี้คือถ้าสมมุติสุดๆวิกฤตแล้วช่วยได้อีกไหมคะ
เลือดเท่านั้นเลยครับ
เลือดเท่านั้น
ต้องเลือดเท่านั้นอันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ ผลภาวะวิกฤตคือต้องเลือดคือถ้ามีเลือดปุ๊บเนี่ยออกซิเจนมันเพียงพอเนี่ยมันจะดีเลย คือพวกนี้มันจะต้องได้เลือดเท่านั้น อันอื่นเนี่ยมันเหมือนกับพยุงอากาศพยุงที่ผมบอกอะ เราก็ต้องลุ้นให้
เพราะกว่ามันจะสร้างอีก
ใช่มันใช้เวลามันไม่ใช่ฉีดวันนี้มันจะสร้างขึ้นมาเลยมันใช้เวลาอย่างน้อย3 วัน5 วันกว่าที่มันจะค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิดคือไขกระดูกต้องค่อยๆปล่อยเลือดออกมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ได้สร้างทีเดียวออกมาตู้มเลยมันต้องสร้างเป็นเซลล์อ่อนเซลล์อ่อนออกมาเป็นเซลล์ที่แก่อะไรเงี้ยมันมีวิธีของมันครับ